สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ผักบุ้งอ่อนๆอยู่พ่อแม่พี่น้องผักบุ้งฝรั่งกำลังอ่อนๆจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบรกน้ำกับว่าแทบว่าท่านพ่อแม่พี่น้องมามามาหักกันเลยพ่อแม่พี่น้องสิพาหักดังโป๊ะๆเลยเปิดหัวกำลังเกิดกำลังเกิด <laughs> จอดรถไปหมองรถบัสเขาสิปล่อยข้อบ่ฟ้าวเก็บจ้ะฟ้าวเก็บ เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่ ฟ้าวเก็บฟ้าวเก็บ ก่อนเขาสิมาปล่อยข้อ โอ้โห อือหือ พูดน่ะเอ้ยจะแม่นก็คิดฮอดเจ้าหลายเสียงนี่ พวกเจ้าก็คิดฮอดคือกันเนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นแต่จอย อื้อหือ สุดยอดเลยบ่พุ่นน่ะ โอ้ยดินดินลื่น อ่อนๆหน่อยๆโอ้ อุ้ย ว้าย โอ้โห โอ้โห เพิ่นกำลังเกิดซั่นแหล้วอื้อหือ เบิ่งแหน่จ้ะพุ่น สุดยอดบ่สุดยอดบ่ โอ้ หงายหลัง อื้อหือ ลักเก็บลักเบิ่ง ปุ้ย ดังโป๊ะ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 บ่พูนน่ะ โอ้ย เบิ่งนี่เบิ่งนี่แฮ่งคักนี่ เบิ่งนี่ อืม อือหือ ปุ้ย อือหือ หักสอง หักขาบสองขาบสามเลย อือหือ กำลังงามๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม โอ้ย พู้นน่ะ อ่อนๆนี่ก็เก็บเอาอั่น เก็บเอาไปปลายมันนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอาไปอั่น หั่นๆไว้ ตากแห้งไว้จะใส่อั่นแทนบักขาม ทางพี่ เอ้า ยอดนี่ อือหือ อือ เดี๋ยวจั่งไปฟังทางพุ่นมาฟังทางพี่กันโอ้ย หลายใจ หมดน่ะ หลายใจหลายใจ โอ้โหนี่แม่ นี่แม่นี่แม่ นี่แม่ นี่แม่ พู้นน่ะ มันบ่ได้แก่เด้อจ้ะเด้อ เขาเจ้าว่า เอาอั่นถ้าบ่อยากให้มันเป็นยางอั่นเอาเก็บเอาหม้องปลายๆมันว่าซั่น เจ้าสิไปอั่น ตากแห้งไว้ถ้าเฮ็ดไอ้ ไว้ถ้าแกงส้มแกงแกงส้มแหมจ้ะ เดี๋ยวยอดอวบๆกัน พากันทำมาหากินข้างทางพ่อแม่พี่น้อง ทั้งลม ทั้งเสียงรถ ป๊าดพุ่นน่ะเบิ่งลำต้นใหญ่ๆเพิ่นพุ่น ปานต้นอ้อย สุดยอดว่ะ ตรงนั้นข้างทะเลข้างบ้านจอยบ่ได้พาไปอีก เดี๋ยวอัน อื้อหือ เดี๋ยวว่างๆจะจังสิพาไป นี่ยอดอวบๆเพิ่นอ้วนๆเพิ่นนี่ มันมันบ่ได้แก่เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มันบ่ได้แก่มันบ่ได้แก่ พี่นาเราอ่อนเอาไปแล้วก็ไปหั่น หั่นใส่ถุงไว้ เพื่อจะใส่อันต้ม เวลาต้มปลาต้มหยังนี่ล่ะจ้ะ นี่จังสิเฮาก็เด็ดเอาใบมันออกพ่อแม่พี่น้องสิเดี๋ยวจังสิไปเด็ดที่บ้าน พาพวกเจ้าหักก่อน เด็ดเอาแต่ยอดๆมันนี่ เอฟ ซี เพิ่นก็บอกมาว่าหักเอาแต่ยอดๆมันน้องจอยว่าซั่น เอ้าหักแตกเปาะๆ ลงไปข้างล่างพุ่นเฮา ลงมาแล้วก็เลือกได้บัดเทื่อนี้ อืม ลงมาแล้วก็เลือกซั่นตั่ว อืมยอดอวบๆโอ้ย โอ้ย ทางโป๊ะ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 อยู่พู้นน่ะ โดนๆได้ยินเสียงหักจะดังโป๊ะโป๊ะนี่โอ้โห ชุ่มฉ่ำหัวใจ <laughs> นี่จ้ะเนี่ย ว่าไง หือ เบิ่งข้างล่างดินมันคือ นี่ข้างล่างนี่ ปู สุดยอดวะ ไปเดี๋ยวพาไปเก็บข้างในอีกโอ้ยลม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 จ้ะพ่อแม่พี่น้องลม กกองไว้นั่นหักกะกองไว้นั่น เดี๋ยวจะพาไปลอกเอาใบมันออกนะจ๊ะเนาะ พูดน่ะอุ้ย ข้างล่างคือจังอวบแท้นี่ อืม โปะโปะโปะเลย ช่วงนี้มันช่วงนี้มันอ่อนอยู่จ้ะเอาได้อยู่ เดี๋ยวมันไอ้ใหญ่ขึ้นกว่านี้จักหน่อยนี่ มันแก่แล้วมันสิ สิบ่คักปานใดเรื่องของเรื่อง ดังโป๊ะโป๊ะอืม อู้ <laughs> ทั้งสิล้มทั้งสิเซ ลอกออกแล้วก็งามพ่อแม่พี่น้อง ปานลอกเอาปานไอ้ยอดกวางตุ้ง จ้ะ โอ้ย คักอยู่พุ่นน่ะ มันจะสิตั้งกล้องลอก พาพวกเจ้าลอก งามอยู่เด้ล่ะ เห็นบ่พุ่นน่ะ ลอกออกจั่งซี้ก็งามตั่วจ้ะ ลอกให้มันดูดีบ่แม่นหยังดอกพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ล่ะ งาม งามอยู่เห็นว่าก็ได้ เขาเจ้าขี่ผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าก็ส่องเบิ่งว่าเจ้าเฮ็ดหยัง นางนั้นมันเฮ็ดอิหยัง <laughs> บางๆเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันป่าข้างๆไอ้ ป่าทะเลข้างบ้านจอยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดอีหลี พ่อใหญ่แล้วกัน ไถสวนเราทวนๆอยู่ เป็นไงจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เลือดบ่จ้าเลือดบ่ งามกันยังของข่อยอยู่เด้ล่ะ มึงใส่เบิ่งดีๆจ้ะ <laughs> รถจอดจอดอยู่พุ่น เป็นจังไดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะเอ้ยงามแล้วจ้ะนะ คลิปสั้นๆพ่อแม่พี่น้องจ้าหักดังโปนๆมานั่งหลอกให้เบิ่ง แต่ก่อนบ่ได้หลอกตอนนี้ต้องหลอกพ่อแม่พี่น้องจ้า คลิปนี้เจ้าก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ